ชื่อของพายุที่เราเรียกกันในปัจจุบันนะคะมีเกณฑ์การตั้งชื่อหรือมีที่มาในการเรียกชื่ออย่างไรติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าการตั้งชื่อของพายุที่เราเรียกกันในปัจจุบันนั้น มีเกณฑ์การตั้งชื่อหรือมีที่มาในการเรียกชื่อมาจากอะไรกันบ้าง การตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนตามหลักการเดิม จะตั้งชื่อพายุโดยใช้ชื่อคนทั่วไป โดยมี2แบบคือ แบบที่1 ใช้ชื่อสตรี ซึ่งเข้าใจว่าต้องการให้ฟังดูอ่อนโยน ส่วนแบบที่2 คือใช้ชื่อของนักการเมือง เพื่อเปรียบเปรยว่านักการเมืองคนนั้นนำความหายนะมาให้เช่นเดียวกับพายุหมุนจนกระทั่งพุทธศักราช 2543 ประเทศและดินแดนต่างๆ รวมทั้งสิ้น 14 แห่ง ที่เป็นสมาชิกของคณะกรรมการพายุไต้ฝุ่นขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลก ได้ลุกขึ้นมาจัดระบบการตั้งชื่อพายุหมุนเขตร้อนในแถบนี้ใหม่ โดยแต่ละประเทศได้ส่งชื่อพายุในภาษาของตนมาให้ประเทศละ 10 ชื่อ รวมทั้งสิ้นได้ 140 ชื่อ กำหนดให้ใช้ภาษาท้องถิ่นในแต่ละประเทศในการตั้งชื่อพายุ ได้แก่ กัมพูชา จีน เกาหลีเหนือ ฮ่องกง ญี่ปุ่น ลาว มาเก๊า มาเลเซีย ไมโครนีเซีย ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ ไทย สหรัฐอเมริกา และเวียดนาม สำหรับชื่อพายุจะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม กลุ่มละ 28 ชื่อ เรียงตามชื่อประเทศของลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษ เริ่มจากกัมพูชา เรื่อยไปจนถึงเวียดนาม ซึ่งเป็นอันดับสุดท้าย โดยของไทยจะอยู่อันดับที่ 12 เมื่อใช้หมด 1 กลุ่มก็จะขึ้นชื่อแรกในกลุ่มที่ 2 เรียงกันเรื่อยไปจนครบทุกกลุ่ม แล้วจึงกลับมาใช้ชื่อแรกของกลุ่มที่ 1 มาอีกครั้งและชื่อพายุของไทยที่ผ่านการพิจารณา และได้ใช้เป็นชื่อของพายุตามลำดับได้แก่ พระพิรุณ ทุเรียน วิภา รามสูร เมขลา มรกต นิดา ชบา กุหลาบ และขนุนนั่นเอง พายุลูกถัดไปจะมีชื่อตามลำดับที่ตั้งไว้ เช่น พายุลูกที่ผ่านไปคือน้องเตน หมุยฟ้า พายุลูกต่อไปที่จะเข้ามาก็คือเมอร์บุก นันมาดอล ตารัส โนรู กุราบ ไล่ไปตามลำดับ หากชื่อในชุดที่ 1 หมด ก็จะเริ่มที่ชื่อในชุดที่ 2 ทำอย่างนี้เรื่อยๆ จนหมดชื่อชุดสุดท้ายในชุดที่ 5 จากนั้นจะนำชื่อพายุในชุดที่ 1 2 3 4 และ 5 กลับมาใช้ซ้ำอีก นอกจากนี้สำหรับชื่อพายุลูกใดที่มีความรุนแรงมาก จนสร้างความเสียหายในบริเวณกว้าง จะถูกยกเลิกไป และตั้งชื่อใหม่แทนขึ้นมานั่นเอง
ปกติป่ะน่ะ ปกติใช่ไหม